ไฟมันแรงไปปะเนี่ย
สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้นะครับก็อยู่กันที่ร้านโคชิแลนะครับ อยู่แถวทองหล่อวันนี้นะครับ เราก็มากันครบแก๊งเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ฝึกงานกันที่ทอมสันรอยเตอร์นะครับวันนี้
แป๊บเดียวไหม้แล้วอ่ะ
เป็นการเลี้ยงส่งนะครับ เพื่อนหนึ่งคนในแก๊งเรานะครับนั่นก็คือนี่เลยคนนี้นะครับเอนะครับจากจุฬาครับ ซึ่งเขาจะเลิกฝึกงานก่อน
อันนี้แป๊บเดียวก็ไหม้แล้วครับ
พวกเรานะครับ1สัปดาห์ครึ่งนั่นเองนะครับ
เขาอุตส่าห์พูด
เดี๋ยววันนี้มีใครมาบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่านะครับ คนแรกนะครับ
เสนอนะอ่ะทำ
เหมือนเดิมค่ะ
เหมือนเดิมครับ
เอาคนอื่นดีกว่า
ปอยนะครับ
วันนี้เลี้ยงส่งผมนะครับ
แต่เลี้ยงทุกคนนะครับ เลี้ยง
เลี้ยงส่งไปไกล
มาดูฝั่งนี้นะครับผม
กี้ไปไหนแล้วอ่ะ
นี่นะครับเป็นเชฟมือหนึ่งนะครับ เราเอามาจากทะเลใต้นะครับ
ทะเลน้ำจืด
น้ำจืด
ระวังไฟ
และแม่ครัวหมูป่านะครับ
ระวังไฟ
พอดีเอา
สวัสดี
ร้านนี้นะครับก็เป็นร้านที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับ อยากมากินก็มากินกันได้ราคา
เอาออกก่อนเอาออกก่อน
290 บาทนะครับ อยู่แถวทองหล่อรับรองคุ้มครับไม่จำกัดเวลาด้วย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งย่าง
ดูบรรยากาศต่อเร็ว
ฮะ
ไม่แล้วครับ
โอเคครับเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะครับ
โทษนะคะ พี่สักครู่นะคะ
เดี๋ยว ก่อนไปกิน
อันนี้ช่วงแรกไฟจะแรงมากให้พี่เอาสามชั้นนี้ออกข้างๆก่อนนะคะ เพราะว่าอันนี้จะมีน้ำมันหยดลงไปอย่างเงี้ยแล้วก็ไฟมันก็จะพุ่งขึ้นมา
อ๋อ
เอาหมูที่เป็นอย่างนี้ค่ะ ลงเยอะนิดนึงเยอะกว่าสามชั้น
อ๋อเอา ตัวที่มันน้อยๆก่อนใช่ป่ะ
ค่ะ
โอเคครับ
แต่ว่าให้เอาไว้ข้างๆก่อนนะคะ
และนี่นะครับเป็นวิธีการสาธิตนะครับผม ว่าจะต้องทำยังไงให้กินอร่อย
เริ่มไหม้
อาหารในวันนี้นะครับ ก็มีเป็นหมูนะครับ แล้วก็มีตัวเบคอนนะครับ มีเป็น อะไรยำลูกชิ้นนะครับ
อะไรอ่ะเต้าหู้เหรอ
มีหอยให้ด้วย แล้วก็มีสลัดผักนะครับ
คราวที่แล้วที่มากินอ่ะ
แล้วก็
ทำกันเองไม่อร่อยแต่พอพี่เขาทำโอ้โหอร่อย
สลัดผลไม้นั่นเองครับ
มันต่างกันจริงนะฝีมือ
โอเคครับ
ไอ้นี่อะไรอ่ะ
ให้พี่เขามาย่างให้อ่ะอ๋ออร่อยกว่าเยอะเลย
ยำลูกชิ้นยำลูกชิ้นอันเนี้ย
เหรอ
เห็นป่าวะ
อันนี้กินได้เลยปะเนี่ย
เราทำกันเองแล้วมันไหม้
กินได้เลยพรุ่งนี้เป็นกินได้หมด
เหรอ
โอเคครับผมขอตัวกินก่อนครับ